ไร้สาระมากเลยที่จะโดนใบพัดแต่ทุกคนก็น่าจะไปใบพัดเรือใบพัดเรือใบพัดเรือ แต่ให้ยังไงเอาขายัดไปยังไงมันก็ไม่เป็นลักษณะอย่างนั้น แผลตรงนี้พี่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าจุดตายของน้อง คุณจะว่ายน้ำแข็งยังไงคุณจะประคองอยู่ไง คน
ที่โดนแผลหนักขนาดนี้
จุดนี้เข้าไปเนี่ยคุณจมแน่นอน เห็นแผล
อืมวินาทีมันเป็นแผลยังไง
เห็นแผลน้อง โอ้โห ตำรวจเขาก็ชะงักเหมือนกัน มีแผลแล้วคือถ้าเกิดเราไม่พลิกดูเนี่ยเขาอยู่ด้านในไม่สามารถเห็นอะไรถ้ายืนอย่างนี้เฉยๆไม่มีไม่มีไม่รู้สึกเลยว่า
ค่ะ
มีแผลอยู่ข้างในแล้วลึกมากลึกแล้วก็กว้าง กว้างประมาณนิ้วเกือบสองนิ้วคิดว่าตอนแรกก็ น่าจะแค่พูดเปรยๆว่าเอ๊ะใส่โดนใบพัดเรือ
อืม
อ่าแต่หลังจากนั้นเรามาคิดดูใบพัดเรือมันไม่น่าเป็นแผลอย่างนั้น
น่าน่าอันนี้
ไม่ได้เป็นแผลคือแบบเป็นแผลอย่างนี้เลยออกมาอย่างนี้เลยมันน่าจะโดนอย่างอื่นมากกว่าที่จะเป็นใบพัดเรือ
ค่ะ อืม จากประสบการณ์ที่พี่อยู่กู้ภัยมาอะไรเงี้ยค่ะแผลที่โดนใบพัดเรือมันจะต้องเป็นแผลที่
บัวมันจะเข้าเป็นเหมือนกับเป็นเป็นรูป
เป็นยังไง
เป็นรูปลักษณะครึ่งวงกลม
อืมที่ไม่ใช่ผ่าตรง
ครึ่งวงกลมใช่ไม่ได้ผ่าตรงมันอาจจะเป็นครึ่งวงกลมมั่งเสี้ยวมั่งอะไรมั่งที่มันปั่น
อืม
เนื้อเนี่ยกระจายกระจาย อย่างนั้นแต่นี่มันอย่างนี้ไม่มีใบพัดไม่น่า
อืม
คือไร้สาระมากเลยที่จะโดนใบพัดแต่ทุกคนก็น่าจะไปใบพัดเรือใบพัดเรือใบพัดเรือ
อืม
แต่ให้ยังไงเอาขายัดไปยังไงมันก็ไม่เป็นลักษณะอย่างนั้น
มันคือมันตรงเลย
แต่ทนายตั้มอ่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าใต้ท้องเรือไอ้ที่มันเป็น
ฟินเรือ
อ่าที่ยาวๆแหลมๆยาวๆที่ตัดมาเนี่ยคมๆอันนั้นน่ะมีส่วน
อืม
ถ้าแต่งั้นน้องคงไม่ได้ตก จากด้านหลังแน่ถ้าโดนตรงนั้นน้องไม่ตกจากด้านหลังแน่
ค่ะ
น่าจะตกด้านอื่นแล้วเรือก็
สไลสไลด์ไปข้างหลังว่า
ไม่อะ
เรือก็ขับไปเลย
ขับมาแล้วก็มา
อ๋อ
ชนขาน้องไอ้ไอ้ตัวนี้ไป
อืม
ไอ้ตรงนี้แผลตรงนี้พี่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าจุดตายของน้อง
อืม
คุณจะว่ายน้ำแข็งยังไงคุณจะประคองอยู่ไง
อืม
คน
ที่โดนแผลหนักขนาดนี้
จุดนี้เข้าไปเนี่ยคุณจมแน่นอน
อืม
จมแน่นอนถึงก็มีชูชีพถ้าโดนแผลอย่างนี้นะก็เหอะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวฮะเสียเลือดเยอะมาก
อืม ค่ะอย่างวันนี้อะค่ะพี่ไทยครบเจ็ดวันแล้วที่เราพบร่างของน้องแตงโมเนี่ยค่ะพี่ไทยอยากจะบอกอะไรน้องไหม
เมื่อกี้ผมก็อธิษฐานนะบอกว่าน้องไม่ต้องห่วงนะความจริงมันจะบังเกิดขึ้นแน่นอนความยุติธรรม ที่คนทั้งประเทศเนี่ย รวบรวมจิตใจเนี่ยให้ความยุติธรรมเนี่ยบังเกิดขึ้นให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่าอะไรที่เขาทำกับน้องขอให้มันชัดเจนขอให้มันออกมา ขอให้มันออกมา น้องจะได้นอนตายตาหลับนะครับทุกคนในประเทศก็เออ ทุกคน ส่งกำลังใจแรงใจเชียร์นะครับคนทำงานที่เขาทำงานด้วยความยุติธรรมไม่ใช่อยุติธรรมนะครับ ผมเชื่อว่าสมมุติว่าทุกคนอาจจะเรื่องกฎหมายกฎหมายแต่เชื่อผมเถอะ กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
อืม
ผมเชื่อ
อยากถามส่วนตัวพี่ไทยอะค่ะที่ฟังคำให้คำให้การของเพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือส่วนตัวเราเรา พอฟังแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหม
มันไม่มีความเป็นไปได้เลยหนึ่งตั้งแต่คุณเอาเรือกลับไปที่อู่ คุณกลับไปนอนกันโดยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
คุณทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้วตำรวจปล่อยไปได้ยังไง คือผมไม่เชื่อตั้งแต่ตรงนี้แล้วมันต้องมีอะไรที่ชอบมาพากลแน่นอน
อืม
ไม่ชอบมาพากลตั้งแต่คุณกลับไปบ้านนอนเฉย เฮ้ยแตงโมนะ
อืม
เป็นเขาเป็นซูเปอร์นะซูเปอร์สตาร์นะจมน้ำคุณกลับไปถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆเหมือนกัน เอาก็เหอะคนอื่นก็เหอะถ้านั่งเรืออยู่เขาจะต้องแบบเฮ้ย
มาด้วยกัน
ดาราตกน้ำ
อืม
เฮ้ยพวกคุณมาด้วยกัน ทำไมคุณไม่ห่วงเขาเลยเหรอ
อืม
ไม่ห่วงเขาว่าเฮ้ยคุณจะเอาเขาขึ้นมาเขาอยู่ยังไงเกิดเขาอ่ะเขาเกิดเขารอดขึ้นมาเขาจะไปอยู่บ้านไหนใครรับคุณก็ต้องรับเขากลับมาไม่ใช่ เดี๋ยวเขากลับมาเอง
อืม
เดี๋ยวเขามีคนช่วยเดี๋ยวเขากลับมาเองมานอนเป็น มันมันคือตรงนี้จุดตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะแบบว่า ความจริงไม่บังเกิดแล้ว
อืม
คุณก็พูดยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่คุณทำตั้งแต่แรกมันผิดมันก้าวเหมือนติดกระดุมพลาดตั้งแต่เม็ดแรก
ตั้งแต่แรก
ต่อต่อมันก็ผิดอยู่แล้ว